ครับผม
ปีนี้เป็นปีแรกป่ะหรือว่า
ใช่ก็เป็นปีแรกเลยที่มีโอกาสได้มาเฉลิมฉลองตรุษจีนกับพี่ๆเดอะมอลล์นะครับผมก็ดีใจมากครับผมสำหรับปีมะเส็งปีนี้ปีมะเส็งเฮงมหาครับ
เห็นวันนี้เปิดตัวมายิ่งใหญ่ขี่มังกรเลย
ใช่ครับผมก็ปีงูนะครับแต่นี่อาจจะเป็นงูใหญ่หน่อย <laughs> ใช่ผมก็ขี่มังกรออกมาก็เพื่อความอลังการของโชว์แล้วกันสนุกดีครับ
ครั้งแรกเลยไหมครับขี่มังกร
ครั้งแรกครับครั้งแรกไม่เคยขี่มาก่อนเลยครับ
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
สนุกครับสนุกอาจจะมีทุลักทุเลนิดหน่อยแต่ก็ happy สนุกดีครับ
วันนี้พี่กลับเป็นอะไรคะวันนี้ในชุดนี้เป็นใครเอ่ย
ถ้าดูผ่านๆน่าจะเหมือนมังกรไหมครับ <laughs> สิงโตมังกรแล้วนะเป็นอัศวินแล้วกันเป็นนักรบ
อ่าเป็นนักรบ
ใช่ใส่ชุดเกราะครับผมจริงๆมีเกราะแขนด้วยแต่ถอดไปแล้ว
บอกเป็นลูกเทพมังกรก็
เป็นลูกเทพ
เออลูกเทพมังกรแต่มาคนมังกร
<laughs> ครับใช่
เป็นไง
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เทศกาลตรุษจีนครับเป็นยังไงบ้างคะที่บ้าน
อ่าที่บ้านแล้วส่วนใหญ่ก็จะมีไหว้เจ้าตามปกติแล้วเพราะว่าคุณแม่ก็เป็นคนจีนด้วยมีเชื้อสายจีนครับผมก็เลยอาจจะเคยกลับไปไหว้คุณกับคุณพ่อคุณแม่บ้างนิดหน่อยครับ
แล้วสำหรับ plan ตรุษจีนปีนี้อะคะ
ทำงานครับ มีแต่ทำงานเลยครับผม plan ตรุษจีนปีนี้ก็ใครได้หยุดก็ไม่รู้แต่ผมไม่หยุดครับ
มีมีอะไรบ้างคะ
ได้ค่ะงั้นฝากนิดนึงค่ะพอดีเดี๋ยวมอมีงานยาวถึงวันที่สองกุมภาเลยพี่กราฟ
โอเคได้ครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ผ่านไปผ่านมาแถวเดอะมอลล์บางแคนะครับผมก็สามารถแวะมาได้นะครับผมสำหรับงานก็จะมีจัดถึงวันที่สองด้วย แล้วก็หลังจากวันนี้ก็จะมีเอ่อพี่ๆน้องๆศิลปินดาราอีกหลายคนนะครับผมแวะเวียนกันมาร่วมเฉลิมเฉลิมฉลองตรุษจีนที่เดอะมอลล์นะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ค่ะโอเค
โอเคขอบคุณครับ
ล่าสุดค่ะพี่กราฟไปญี่ปุ่นกลับมาเป็นยังไงบ้างคะทริปอะไรเอ่ย
ขอดาวขอดาว
สนุก สนุกครับผมเพราะว่าเราได้ไปทำงานด้วย แล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยครับผมทั้งกับครอบครัวแล้วก็กับเพื่อนด้วยก็เลยรู้สึก happy มากครับผม
มี plan นานหรือยังคะหรือว่าเพิ่ง plan เลย
เออก็ plan ตั้งแต่รู้ว่าเราจะต้องมีคิวงานไปเล่นเขาน์ดาวน์ที่ญี่ปุ่นแล้วครับผม
ก็ถือว่าเขาดาวน์ไปด้วยทำงานไปด้วย
ใช่ครับผมช่วงก่อนเขาน์ดาวน์เราก็ได้ไปเที่ยวกับที่บ้านมาด้วย แล้วก็ไปทำงานไปเขาน์ดาวน์แล้วหลังจากเขาน์ดาวน์เสร็จก็ไปเที่ยวกับเพื่อนต่อก็รู้สึกว่าเออ
ทริปนี้ไปกี่วันคะ
ดีประมาณสิบวันสิบสิบวัน
ไปนานมากครับแล้วในส่วนของ
ใช่ครับ
งานเขาดาวที่เราไปร่วมที่ญี่ปุ่นเราก็ไปครั้งแรกเหมือนกันไปกับไบร์ทแล้วก็พี่ก๊อฟ
อ่า จริงๆก็ครั้งที่สองแหละครับโดนแต่ว่าครั้งแรกเป็นในฐานะคนดู <laughs> ใช่
แล้วแล้วพอมันเปลี่ยนเปลี่ยนบทบาทไปเป็น
ครับ
เป็นคนที่ต้องขึ้นไปแสดงมันเป็นยังไงบ้าง
อืม สนุกสนุกมากครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกคือเราได้โชว์กับพี่ด้วยได้โชว์กับเพื่อนด้วย แล้วก็ได้ enjoy ร่วมกับพี่ๆแฟนคลับของเราด้วยทุกคนด้วยแล้วก็แค่มีหน้าที่มามอบความสุขมาร่วมสนุกกันในวันเขาดาวน์นั่นแหละครับผมก็ happy มาก
แล้วก็เห็นไปเที่ยวกับครอบครัวด้วย
ๆใช่ครับผม
ไปเที่ยวกับเพื่อนๆด้วยเขาไปเป็นคู่เราเหงาไหม
ก็เหงาแหละครับผมแต่ว่าเราเราไปสนุกไงครับผมเราก็เลยอาจจะไม่ได้ใส่ใจมากว่าเอ้ยไปคนเดียวหรือไปเป็นคู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราไปเที่ยวเพื่อความสนุกครับ
แต่ส่วนใหญ่เห็นกลัฟจะพาครอบครัวไปเที่ยวตลอดเลย
ใช่ครับผมเพราะว่าอาจจะแต่ก่อนไม่ค่อยไม่ค่อยได้มีเวลาไปเที่ยวหรือไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่ด้วยกันมั้งครับผมพอช่วงนี้เริ่มมีเวลาเยอะมากยิ่งขึ้นแล้วไปเที่ยวต่างประเทศด้วยก็เลยเอ่ออยากจะพาครอบครัวไปด้วยครับ
ซื้ออะไรเป็นของขวัญตัวเองไหมคะช่วงนี้
ยังเลยครับ
ไม่ซื้อเลยเหรอไม่ช็อปเลยเหรอ่
<chuckles> ไมๆๆก็มาไปมอบความสุขให้ตัวเองแล้วครับผม แค่นั้นก็ happy แล้วครับ
ได้ซื้ออะไรฝากคุณพ่อคุณแม่ไหมคะครอบครัว
ไม่ครับแต่คุณพ่อคุณแม่ก็แยกไปซื้อกันเอง ครับ <chuckles>
ไม่ประหยัดหรอพี่เจ
อะไรนะครับ
ทริปนี้ประหยัดเหรอ
ก็ไม่เชิงประหยัดหรอกครับแต่ผมแต่ว่าปกติเราก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรฝากคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละที่ซื้อให้ตัวเอง ใช่ครับ
สำหรับปีนี้จะได้เห็นกลัฟไปงาน fashion week
อาครับ
บ้างไหมคะ
อืมเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับผมก็เดี๋ยวอาจจะประกาศเร็วๆนี้แหละว่าจะไปช่วงไหนหรืออะไรยังไงครับผมฝากติดตามด้วย
สำหรับ
อย่างปีนี้เราจะมีอะไรให้ได้ตื่นเต้นกันบ้างคะกลัฟด้วยความที่ปีทองเนาะเปิดมาก็
อา ก็มีภาพยนตร์ครับผมเดี๋ยวมีภาพยนตร์แน่ๆครับผมที่กำลังจะเปิดกล้องแล้วก็ตอนนี้เวิร์กช็อปอยู่ครับผมก็จะมีเป็นการแสดงต่างๆอีก สองสาม อย่างครับผมตามมาเรื่อยๆก็ฝากติดตามด้วยครับ
โอ้ปีนี้จัดแน่นเลยเหรอคะจะบอกฮอตตั้งแต่ต้นปีเลยไหมเนี่ย
ใช่ๆๆ ก็ก็ก็ด้วยความที่แบบปีที่แล้วเราอาจจะห่างหายจากการแสดงแล้วกันเราแทบไม่ได้รับงานแสดงเลยครับผมปีที่แล้วเราลุยเพลงอย่างเดียวพอมากลับมาปีนี้เราก็เลยอยากจะมาลุยทางงานเอ่องานแสดงด้วย
แล้วยังงานเพลงล่ะคะเราจะได้ฟังจอยๆอะไรกับพี่กลัฟไหม
ก็มีครับมีแน่นอนงานเพลงก็ไม่ทิ้งครับผมทุกคนก็รอติดตามได้ครับผมสนุกแน่นอน
ไป collab กับใครไหมคะสำหรับซิงเกิลต่อไป
ยังไม่รู้ครับเดี๋ยวรอติดตามครับ
ทำแล้วแหละมีอยู่ในใจ
ยัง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 ไม่ได้ทำครับผม
เดี๋ยวจิกแล้วนะอยู่ข้างหลัง
โอเคโอเคแต่ก็คือมี
<laughs>
plan อยู่แล้ว
ใช่ๆๆครับผมก็วาง plan ไว้แล้วล่ะครับผมว่าปีนี้อยากทำอะไรบ้าง
เห็นกับพูดถึงภาพยนตร์เมื่อสักครู่เห็นว่าไป read through มาแล้วได้มีโอกาสเล่นกับ
ครับ พี่หมากปริญครับผมแล้วก็พี่อิงค์วรันธรแล้วก็มีพี่ปริมมี่ด้วย
ทางพี่มาก ใหม่ใหม่ใหม่สำหรับเราหมดเลยทุกคนนะคะ
ใช่ใหม่สำหรับเราทุกคนเลยอย่างพี่หมากก็เคยมีแค่เจอที่แบบอิเวนต์บ้างอะไรบ้างแค่นั้นเลยครับผมส่วนอีกสองคนไม่เคยเจอเลย
แฟนๆเซอร์ไพรส์แน่นอน
ใช่ก็คิดว่าน่าจะเซอร์ไพรส์นะครับผมเพราะว่าบทมันค่อนข้างจะ จะจะน่าสนใจเหมือนกัน นั่นแหละครับผมก็เดี๋ยวจะทำออกมาให้เต็มที่
เอาไว้คุยกันเพิ่มเติมวันสมมติว่าเปิดกล้อง
ใช่ครับ
บวงสรวงเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวใช่
โอเคงั้นให้ครับฝากอวยพรตรุษจีนให้กับแฟนๆเดอะมอลล์ด้วย
โอเคได้ครับผมกงสีฟ้าฉายนะครับผมยังไงก็ขอให้ตรุษจีนปีนี้ทุกคนนะครับผม happy happy ปังปังรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ให้กับคนที่ทำงานทุกๆคนเลยนะครับผมก็ขอให้เป็นปีที่ดีปังปังอั่งเปาตั่วตั่วไก๊นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ